สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าวันนี้เราก็มาอยู่กันที่อู่นะทุกคนเป็นอู่ที่รับซ่อมซุปเปอร์คาร์
สวัสดีครับ ใช่อะซุปเปอร์คาร์ที่หนักๆในเมืองไทยอะครับ
เออทุกคนดูนี่ อันนี้คือซากชน อันนี้คือซากที่ชนมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพี่ชายผมนะครับทุกคนชื่อว่าพี่ใหญ่นะครับ ก็พี่ใหญ่เนี่ยเขามีอู่นะครับทุกคนเป็นอู่ที่เอาไว้ซ่อม
ซุปเปอร์คาร์
ซุปเปอร์คาร์นะครับอ่าแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยป่ะพี่
โดยตรง จริงๆพี่รับซ่อมรถทุกรุ่นแต่ทีนี้เนี่ยพี่เน้นไปทางซุปเปอร์คาร์เพราะว่าเราเองมีความรู้เกี่ยวกับรถซุปเปอร์คาร์เป็นหลัก
อ๋อทุกรุ่นอ่า คือที่ผมเห็นเยอะๆเนี่ยจะเป็นพวก Porsche
ใช่ Porsche
Porsche Cayenne
ใช่ Porsche Cayenne รุ่นเก่ารุ่นใหม่มีที่นี่หมด
ซึ่งวันนี้ผมก็เอามาให้พี่ใหญ่ดูแลเหมือนกัน
ไปจูบเข้ามา <laughs> ไป
อย่าพูด <laughs>
ไปไปจูบก้นเข้ามาก้นงามๆ
อ่าใช่ แล้วแหละก็พี่ใหญ่เนี่ยคือแบบรับทำเยอะ รับทำอะไรบ้างพี่
ทำสีแล้วพี่ทำชุดแต่งชุดแต่งพี่สั่งชุดแต่งเข้ามาตามออเดอร์แล้วก็ทำทุกอย่างเกี่ยวกับที่เป็นรถใช่
อ่าทำ แต่ง ก็คือทำสี service
แล้วก็อยากจะใส่ชุดแต่งอยากจะ
ทุกอย่าง
minor change ที่นี่เรามีหมด
minor change ก็ทำได้
ใช่สมมุติ
อ่ะ minor change ยังไงสรุปแบบ
ว่า สมมติอย่างเช่นเอาไงสมมติอย่าง
Porsche
Porsche Cayenne ตัวก่อน
อ่า
minor ปี สองพันสิบพี่ minor ไปปี
ครับ
สองพันสิบแปด ก็ทำได้
อ๋อคือแบบไฟท้าย
ใช้เงินไฟท้ายไฟหน้าแล้วไฟไม่โชว์ทุกอย่างเต็มระบบคือไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนเลยทุกอย่างจบคอมพิวเตอร์ที่นี่หมด
ไฟหน้าอ๋อ คือสวย อ่ะสมมติ คือแบบมีเช็คระบบเรียบร้อย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วสมมติว่าผมชนมาหนักๆที่ซ่อมได้กี่ประมาณประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
พี่ซ่อมเนี่ยสเปคออกมาได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอพี่ทำเสร็จแล้วเนี่ยพี่ไป
ฮะ
test ให้เราดูได้น้องๆลองดูในคลิปได้ว่าพี่รถที่ออกจากที่นี่เนี่ยวิ่งเป็นยังไงบ้าง
คือชนมาหนักๆก็ซ่อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะที่นี่เราใช้แท่นดึงของอิตาลี
อันนี้ใช่ไหมที่ตัวยกที่พี่บอก
อันนี้เป็นแท่นดึงครับแท่นดึงของอิตาลีนะครับ
มันเป็นแท่นยังไงอ่ะ
ก็ทุกอย่างมันจะดึงมันจะวัดสเปครถตามโรงงานเป็น Data Sheet มาเลยเป็น Data Sheet ของโรงงานมาเลยทุกอย่างเนี่ยจะวัดเป็นมิลนะครับน้องๆมั่นใจได้เลยว่ารถที่ทำออกมาเนี่ยเราไม่มีทางคลาดเคลื่อนเพราะเราวัดเป็นมิลไม่ได้เป็นเซนนะครับเป็นมิล
เป็นมิลเลย อันนี้ก็คืออันนี้ใช่ไหมแท่นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่มันจะถูกตั้งไปที่ขาของรถแล้วจะมี Data
อ่า นี่ใช่ไหมพี่ห้องอบสี
ใช่ครับทางเรามีห้องอบสีเราจะไม่ไม่ได้พ่นแบบเป็นกลางแจ้งเหมือนอู่อื่นนะครับ
ยอดนะพี่ห้องอบสี อันนี้คือกี่วันกี่วันแห้งเนี่ย
เออสามสิบนาทีแห้งได้ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดรถจะแบบเอาวันเดียวจบเนี่ยก็สามารถพ่นแล้วก็วันเดียวจบได้
อ๋อนี่ นี่ใช่ไหมอันนี้คือสีที่พ่นอยู่
ใช่ครับ ใช่นี่พ่นเสร็จแล้วครับนี่ฝาท้ายเอาผ่านไม่ต้องกลัวว่ารถที่พ่นออกไปแล้วอะจะต้องไปรอตากแดดหรือไงเราอบในห้อง
โอ้แต่แต่บางที่
ฝุ่นไม่มี
ปกติผมทำสีที่อื่นสองสามวันนะพี่
สองสามวันนั่นคือเร็วแล้วแต่จริงๆแล้วอะการอบอะเครื่องมันจะอบอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ทีนี้เนี่ยถ้าทำที่เราอะสองสามวันไม่เสร็จครับเราจะทิ้งไว้อย่างน้อยเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อให้ลักเกอร์ข้างในมันแห้ง
อ๋อ
แล้วค่อยขัดเพราะบางคนพ่นปุ๊บขัดเลยพอขัดเลยปุ๊บปัญหาที่เจอก็คือสีแตกข้างในแล้วเราไม่รู้
อ๋อแต่คือเห็นเรียบๆนี้แต่อาจจะแตกข้างใน
ใช่ครับ อันนี้เป็น Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับปีสองพันสิบเจ็ด
เนาะ
มันหนักเอาการอยู่เลย
โอ้พี่ถ้ามาสภาพนี้ก็น่าจะหนักอยู่อ่ะดูทรงละ
คันนี้หนักครับเพราะว่าเปลี่ยนซุ้มเลยแต่ทีนี้ไม่ต้องกลัวเรามี Data Porsche รุ่นเก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับ
โมเดลตามนี้เลย Data ทั้งหมดพวกนี้เป็น Data ของทางเยอรมันมา
อ๋อก็คือตรงตามนี้เลย
ตรงตามนี้เลยครับ
โหดูไม่รู้เรื่องเอาจริง
ทุกอย่างจะวัดเป็นมิลทั้งคันยังไงก็ไม่เพี้ยนรถออกจากนี่ยังไงก็วิ่งตรง
เอาก็เอาเป็นว่าพี่รับทำรถทุกอย่างเลยที่ชนมาหนัก
ใช่
รับ service ทำสี
ใช่แล้วก็ใส่ชุดแต่ง
อ่าใส่ใส่ชุดแต่งด้วย
สมมติว่ารถมาเป็นตัว standard benz มาเป็นตัวไม่
เปลี่ยน
เอ เอ็ม จีก็สามารถทำเป็นตัว
ครับ
เอ เอ็ม จี ได้ประหยัดมากกว่าที่ไปออกที่ศูนย์อีก
แล้วจะติดต่อพี่ได้ทางไหนครับมั้งครับ
ก็ติดต่อตามเพจได้เลยหรือว่า
เพจเพจนี้เลยปะเพจลิลง
เพจใช่เลยครับใช่เลยแล้วก็ติดตามทางช่อง
อ๋อ
YouTube
โอเคครับก็
เดี๋ยวเราก็จะอัพงานของเราเรื่อยๆ
ได้ยินว่าจะมีสอนเรื่องประกันด้วยปะ
ใช่ครับใครมีปัญหาโดนประกันภัยเอาเปรียบหรือว่ามีปัญหาเรื่องประกันภัยรถยนต์สามารถปรึกษาเราได้
ใครสนใจก็ตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไว้ที่บนจอนะครับนะเพจของพี่ใหญ่อ่ะ
ก็
ตามนั้นเลย
วี สิบ กะลาด
วี สิบกาลาด
ก็สามารถที่จะติดต่อได้ตลอดก็โทรมาตามเบอร์ที่ข้างล่างนี้เลย
ได้ โอเคครับว่าตามนั้นครับทุกคนนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถก็สามารถ
แล้วเกี่ยวประกันภัย
ประกันภัยนะครับก็สามารถทักหาพี่ใหญ่ได้แล้วก็ปรึกษาพี่ใหญ่ได้ พี่ใหญ่พร้อมไหมครับปรึกษาไหมพี่คนทักมาถาม
โอ้ ยินดีอยู่แล้ว
โอเค
ถ้าเกิดบอกมาว่าเห็นจากของการทีมพี่จะดูแลให้อย่างดีเลย
ได้ ครับก็ตามนั้นทุกคนนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้พี่ใหญ่ด้วยนะทุกคนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับรอดูคลิปต่อไปว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไร
โอเคครับ
ช่องนี้ก็จะมีความรู้หลายๆเรื่องนะครับสอนนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ใหญ่มากๆ
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมครับพี่อ่ะขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ครับ